สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงหนุนใจเราว่าชีวิตของผู้เชื่อเนี่ยต้องเป็นชีวิตที่ใคร่ครวญพระคัมภีร์จนเป็นชีวิต จากพระธรรมสดุดีบทที่1ข้อที่2ได้หนุนใจเราว่าความสุขจะเกิดขึ้นกับคนที่เขามีความปีติยินดีในพระวจนะของพระเจ้า คนที่เขาได้มีโอกาสใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน ให้ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ในความคิดของเรา อยู่ในการกระทำของเรา และเราขอตั้งเป้าว่าเราจะเป็นผู้เชื่อคนที่อ่านพระคัมภีร์ในทุกๆวัน ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวัน และประพฤติปฏิบัติตาม พระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวัน เราอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เป็นวินัยชีวิตของเรา เพื่อที่ฤทธิ์อำนาจผ่านถ้อยคำของพระเจ้าจะสามารถปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ และชีวิตของเราจะดำเนินชีวิตไปแบบคนที่มีความสุขที่แท้จริง เพราะว่าเรามีหลักการที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงอวยพรให้คนของพระเจ้า ผู้เชื่อในพระเจ้า รักในพระวจนะของพระเจ้า รักในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า รักในการฟังพระวจนะของพระเจ้า รักในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า และรักในการประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์เราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ โอ้โห คุณแม่เล็กนะคะ ตอนเช้ามืดแล้วก็ตอนกลางคืนก็ระลึกทบทวนนะคะ